เป็นเฟื่ออยู่มึงเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เรามาตักผลไม้ โอ้เยอะ เยอะมาก
นี่มาถามนี่ที่นี่
ป้า ดูสิทุกป้า อุ้ยลูกมันน้อยนี่
อืมมันน้อยอยู่เพื่อนแต่ว่ามันดก
เธอต้องหาเอาแบบ
มันดก มันน้อยแต่มันดกเธอ
โอ้เนี่ย เธอต้องหาแบบห่างๆแบบเนี้ย เนี่ย ห่างๆแบบเนี้ย
ใช่
ดูนี่ลูก มันเอ็นติดขวัญบ่เนี่ย หาเห็ดด้วยทุกคน ตักผลไม้ โอ้
จะเห็นไหม
เห็นเห็น
เออ
หนึ่งดอก
สองดอกสามดอก
หื
สองสามดอกไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เห็นดอกเดียวเนี่ย
อันนี้ลูกมันใหญ่เยอะก็เลยเก็บไปหน่อย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเธออุ้ม
โอ้ย วันเสาร์มาตักตรงนี้ก็ได้นี่วะ
บอมันมันนี่อยู่เธอมันลูกน้อยอยู่แล้วมันก็อันนี้
น้อยเหรอเนี่ยปะ
ก็ไม่น้อยหรอกแต่ว่ามันก็
ป้า
อืม
น้อง
ไอ้โสมันบ่มาตากเธอ
เออทำไมฮะ
มันยังไม่มาสิ
เออเธอมาเอาตรงนี้แหละ ป้า เอาตักตัก
อืม
เงินในป่าทุกคน มือใครได้ใช่ ป้านี่เมข้างหลังนี่ใหญ่ใหญ่ ไปตรงโน้นเลยตรงที่มันหลายๆนั่นไป
มันก็หลายลูกมองตรงนี้
บอกไปเอาตรงที่มันลูกใหญ่ๆอ่ะ ที่เราเห็นตรงนู้นอ่ะ ดูสิทุกคนมันเยอะมากเลยนะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ปีนี้ก็หลาย เห็ดก็หลาย
นี่นี่แม่มาใหม่ที่สุด ไอ้ไอ้ฟ้าก็ไม่มานะเธอปกติไอ้ฟ้ามันจะมา
ไอ้ฟ้ามันไปนู่น กับอะไรนะ
ปาริยาใช่ไหม
ทาง เออ
อุ้มเธอมาดูอุ้มเธอมาดู ลูกเขาไม่ใช่น้อยเลยเธอดูดิ ดูดิ
ป้านี่นักจนเฟื่อย
เออมึงเนี่ยเธอ
โอ้ตักแม่ตักแม่ ป้า แต่ข้างล่างนู่นไม่ดี
คุณอ่ะข้างล่างก็จะมีเยอะเธอ
ตรงนู้นนะเนาะตรงที่
อืมตรงกลางๆอ่ะ
กลางๆ นั่นแหละ
ตรงกลางมันชอบติดควันเธอเห็นไหม
เหรอ
เธอต้อง
ดูสิทุกคนดูป้า
เก็บกำลังดีเก็บมือกำลังดีติดควัน
เนี่ยเขาตักแบบนี้นะทุกคน นี่เนี่ยเอาไหมเนี่ยเอามาสาวเอาเนี่ย
ต้องตาก เอาเอาระวังลูกดำนะข้างล่าง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาข้างบนไง เนี่ยตักแบบนี้ทุกคน ตักบลูเบอร์รี่
เอามันมันมันไอ้นี่กันเธอมันซ่อนกัน
ใบมันนะเนี่ย
ใบมันกีบกันอยู่
เออ ลูกดำนี่ไม่ดีนะเนี่ย
มันเปรี้ยว โทฟินเขาไม่กินกันปวดท้อง
อืม
กินได้แต่ว่ามัน
ป้าเนี่ย
มันเธอเบิ่งในเปียงอุ้มนั่นน่ะป้าน่ะเธอ
อืม อืมอืมเนี่ยเอาแม่แม่ใหญ่
อุ้ม อุ้ย แต่มันแดดมันเลยแบบว่าเละอะเธอ
มันไม่โตบ่
บอมันเละ
มันเละ
มันจะเละเออแดดแล้วมันจะสุกเกินนะบัดนี้ฮะเขาดึงนะมันจะแตกเห็นไหม
อืม
มันต้องยามเช้าเธอ
อืม
เจ็ดโมงเช้ามาตักนี่มันสิบ่แตกเพอมันมันนำค้าง
พรุ่งนี้เธอก็มากับ
พรุ่งนี้ฉันจะมากับผัวฉันแต่เช้า
อืม มาเอาตะมงหนีไปยังไกลแท้
อืม ไม่ต้องขับรถไปไกล
ขับรถไปไกลเสียค่าน้ำมัน
ดูดิเป็นเปื่อยเป็นเปื่อยอยู่
เราจะเก็บมือนะทุกคนดูดิ
ลูกนี่จะเป็นเพลงเลย
ก็มีแต่ลูกใหญ่ๆ เนี่ยลิตรเนี่ยเก็บ ได้นี่ก็ได้เต็มนี่ก็โอ้โห สุดยอดแล้ว โอ้แต่ลูกมันนิ่มนะ
นี่เขาเธอถึงบอกไงเธอต้องมาตอนเช้า
เออลูกมันนิ่ม
มันนิ่มที่เราบอกพอเราตักแล้วเรารู้เลยเราจับไง
เนี่ยทุกคน
ลูกมันจะอ่อน
ดูดิ
มันเฉาแดด
อ๋อ แต่ลูกมันนิ่ม
อืมมันเฉาแดดเธอต้องไปข้างล่าง
โอ้ ดูดิ
อืม
ดูความดก ดูความดกของผลไม้ทุกคน โอ้สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง
มันนิ่มเธอ
ดูลูกบลูเบอรี่สิทุกคนมันเยอะมากแล้วนะ ดูดิ ถ้าใครขยันนะอยู่ฟินแลนด์หน้าร้อนนะรวย
ปีนี้ลูกเยอะมากแต่ไม่ค่อยโตบางโตบางโตบางอันก็โตถ้ามันไม่ไม่ติดกันเกินไปเนาะ
อืม
ถ้ามันไม่ดกอ่ะ มันก็จะลูกโต
ดูนะวันนี้เราจะเก็บได้เต็มกระป๋องน้อยนี่ไหม <laughs>
เก็บเหมือนคนฟินแลนด์เลย
เออคนฟินเขาจะเก็บแบบนี้เด้อทุกคน
เขาเก็บกินก็ไม่ได้เก็บขายไง
เขาเก็บกินเขาไม่ได้เก็บขาย
เก็บขายยังไม่ทันเขาหรอก
อืม มันเยอะจริงๆเลยนะเนี่ยปีนี้ ดูดิทุกคนดู ดูความเยอะ ดูความหนัก ความหนักของต้น โอ้ป่า ป่ากว้างใหญ่ไพศาลทุกคนเอ้ยนี่ มาเด้อเขาเขาไม่ให้คนไทยเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้บริษัทอะไรอ่ะ เขาไม่ให้คนมาเก็บผลไม้ปีนี้นะ
อะไร อ๋อพวก
บริษัทนะ
คนคนงานน่ะบอก
เออทางสวีเดนทางไทย เอ้ยทางฟินด้วย
เขาขี้เกียจมาแก้ปัญหา มาแล้วก็สร้างสร้างปัญหา
เขางดออกวีซ่าเก็บผลไม้คือดูข่าวนะไม่รู้มันเรื่องจริงเรื่องปลอมไม่รู้
มาแล้ว มาแล้วก็สร้างปัญหาให้เขาต้องหาเงินส่งกลับ
เออบางเห็นไหมที่มาอยู่ในวัดนะเนาะ
อืมดูสิเธอมันสีม่วงอ่ะเธอดูดิ
ป้า
มันไม่ได้สีมันไม่ได้สีดำนะมันม่วง
ป้า เออมันยังบ่สุกบ่
บอมันเป็นพันธุ์นี่เอง
อ๋อพันธุ์สีม่วง
เออที่คุณบัวชอบตัก
โอ้ย อ๋อเหรอ
คุณคุณบัวว่าทำไมมาสีออกออกม่วงๆนะ
ดิเบิ่งแน่นี่ต้นมันนี่
สวย
ทุกคนเรานึกว่ามันยังไม่สุก
อืมเป็นพันธุ์สีนี้
โอ้ยดูดิทุกคน
บางก็พันธุ์แดงนะเธอจะสุกก็ยังแดงอยู่
ดู
สีม่วงสวยมาก
พี่น้องต้นหนึ่ง ป๊าดแต่ละต้น คือหมากองุ่น คนยังไม่เข้ามาย่ำนี่นี่
ยังยัง
พวกมาดามเข้าไปไกล
ยังไม่มีใครเข้ามา แต่มีคนมาเดิน
มาดาม
ดูมาดามชีวิต
มาดาม
สิคะ
ชีวิตมาดามฟินแลนด์เนี่ย
ร้อนจะ ร้อนจะตายก็ต้องใส่หมวกเอ้ยใส่ฮุกปีไว้ใส่กันไว้แมลงเข้าหัว
เดี๋ยวตอนนี้นะคะห้าโมง ห้าโมงครึ่ง
ดูแดดสิคะหนู
ดูแดดสิคะ เดี๋ยวพาเดินดู โอ้ตรงนี้สวย
ไป ไปเลย
ดูสิทุกคน
ไป
ฮะ
เดินคนเดียวได้ไหม
เราก็เดินไปตามนี้แหละ ได้ก็เอาเราก็ได้ก็เอา แล้วก็จะเก็บอันนี้ด้วยให้มันเต็มกระป๋องเนี่ย เนี่ยทุกคนดูดิ พี่น้องดูเห็ดเนี่ย มาเก็บผลไม้ได้เห็ดเนี่ยทุกคน นี่ ดู
เธอจะได้ทองสองบาท
เผลอได้ทองบ่
บอทองมันร่วงหายที่นี่ได้ฟ้าน่ะ
เอาเหรอ
เออ ไอ้ฟ้าน้อยนะเธอไอ้ฟ้าน้อยนะไม่ใช่ฟ้าใหญ่
โอ้ เอาเหรอ
กับพระองค์เลี่ยมทองเลยนะเธอ
โอ้โหสาธุขอให้เจอ
ไปหา อยู่ในพริกแผ่นดิน
โมเมนต์มัน
เพราะว่ามันใส่มามันรู้อยู่มันใส่มา
ดูดิทุกคน
มันใส่มาว่ะ
ดอกสวยมากดูดิ
เพี่ยอีกได้เพื่อนมันล้ามผีได้ป้าผมเพี่ย
เออเออเออ
หาใหญ่ๆตันๆด้วยเพื่อน
อืม สงสัยเต็มหมดแล้วข้างล่างอะเนาะ
อืม ใช่
ดูทุกคนพี่น้อง
เก็บเอาเพื่อนเก็บเอา
เบิ่ง เบิ่งเห็ดแน่
ว่าผลไม้คนว่าเห็ดเอา
เออคนนั้นเขาเก็บผลไม้เราเก็บเห็ด
คนนึงแลนไปใส่เห็ดคนนึงแลนใส่หมากไม้
เห็ดนี่โลนตั้งแปดยูเด้อ
พอ
มันหลดแล้วบ่
ฉันได้สัญญากับเขาแล้วว่าฉันจะให้เขาฉันต้องเอาหมากไม้ก่อน
เออ
ข้างห้องอ่ะเขาเอาแค่ห้าลิตรไงเธอ
บ่
แล้วมันได้แล้วครึ่งถังอยู่บ้านครึ่งถังหน่อย
โอ้ย โอ้ยหัก
เราก็จะเอาไปแค่มันเต็มนี่แหละ เพราะว่าตอนเย็นนี้ยาลินไม่อยู่บ้าน
ไปไหน
ถ้ามันอยู่บ้านมันมากับฉันแล้ว
เนี่ยทุกคน แกไปไหนพี่น้องดูดิ ดูเห็ดดูเห็ด นี่ เนี่ยดอกนะทุกคนดูดอก ดอกสวย มันเยอะมากเลยนะทุกคน นี่นี่เห็ด